นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตรารัสสังกโห อนาคุราจกัมมันตาเอตมังกรมุตตมันติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนาในมงคลคาถาที่สี่ อันว่าด้วยสิ่งซึ่งเป็นมงคลสามประการ ซึ่งมีมาในมงคลสูตร พอสมควรแก่เวลา มงคลคาถาอุเทศแห่งเทศนานี้แปลโดยใจความว่าการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรและภรรยาหนึ่ง
ไปเก็บข้างนอกจะได้
การงานทั้งหลายที่ไม่อากูลข้างค้างหนึ่ง รวมสามประการนี้ จัดเป็นมงคลอันอุดม ดังนี้ มีอธิบายตามลำดับดังต่อไปนี้ ข้อว่าการเลี้ยงมารดาบิดาจัดเป็นมงคลอันอุดมดังนี้นั้น พึงทราบก่อนว่า อันมนุษย์นิกรทั่วโลก ต่างต้องอาศัยมารดาบิดาเป็นแดนเกิดด้วยกันทั้งสิ้น เพียงเท่านี้มารดาบิดาก็นับว่าเป็นเจ้าบุญในคุณอันใหญ่ของลูกอยู่แล้ว แต่เพื่อจะชี้ให้เห็นคุณของมารดาบิดาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นักปราชญ์จึงได้ประพันธ์ภาษิต สดุดีท่านทั้งสองว่า บรหมาติมาตาปิตโรปุบบาจริยาติอุจจเร อาหุเนยยาจปุตตานังปชายะอนุกัมปกา มารดาบิดาท่านเรียกว่ามหาพรหม ว่าบุพพาจารย์ ว่าอาหุเนยยะบุคคลของบุตร เพราะเป็นผู้อนุเคราะห์แก่บุตร มีอธิบายว่า มหาพรหมทั้งหลายย่อมมีจิตประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาในสรรพสัตว์อยู่ฉันใด แม้มารดาบิดาก็มีจิตประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมสี่ในบุตรอยู่ตลอดกาลฉะนั้น กล่าวคือพอรู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว มารดาบิดาย่อมเกิดเมตตาจิต คิดจะเห็นหน้าบุตรน้อยซึ่งยังอยู่ในครรภ์ ทั้งมารดาก็ต้องอุ้มท้องประคองครรภ์ ระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือน จะไปไหนมาไหนก็เชื่องช้าไม่ว่องไว ได้รับความลำบาก ถึงกระนั้นเมตตากล่าวคือความรัก ก็ยังคงฝังมั่นอยู่ในใจท่านตลอดกาล ในเวลาที่บุตรน้อยยังอ่อนนอนซ่อนกายอยู่ในพระอ้อม ในยามที่แดดส่องลมพัด หรือเลือดลิ้นลุมตอมย่อมร้องไห้ พอมารดาแว่วได้ยินเสียงก็เกิดกรุณาความคิดสงสาร แม้จะมีธุรกิจอันใด ซึ่งกำลังทำค้างอยู่ จะหนักหรือเบาก็ตาม ท่านย่อมพักกิจนั้นๆไว้ รีบไปอุ้มชูรับขวัญปลุกปลอบ และเฮกล่อมให้หลับนอนด้วยบทสังคีตที่ไพเราะจับใจ ทั้งเฝ้าระมัดระวังมิให้เลือดไหลไต่ตอม ยิ่งในเวลาที่บุตรเจ็บป่วย ท่านก็ยิ่งแสดงความกรุณาให้ปรากฏชัดมากขึ้น กล่าวคือแสดงความห่วงใย เอาใจใส่รักษาพยาบาล แม้ตนเองจะต้องลำบากยากเย็นอย่างไร จะผายผอมลงเพียงไหนก็ไม่ย่อท้อ ตั้งความปรารถนาหมายมั่น ในอันที่จะได้เห็นบุตรหายจากการเจ็บไข้โดยส่วนเดียว นี้เป็นส่วนกรุณาคุณของท่าน ในเวลาที่บุตรเป็นทารกน้อยๆกำลังล่าเริงด้วยการเล่นเช่นรถน้อยๆเรือน้อยๆ และอื่นๆอย่างผู้ไร้เดียงสา ตลอดถึงโตเป็นหนุ่มสาวกำลังเจริญวัยอยู่ ในสมัยเจริญรูป กำลังรักสวยรักงาม มารดาบิดาย่อมมีจิตประกอบด้วยมุทิตา ความพอยินดีบันเทิงใจ ในโยภนะสมบัติของบุตร และตั้งปรารถนามิอยากให้สมบัติเช่นนั้นต้องผันแปรไปเป็นอื่น และตอนนี้ท่านยิ่งแสดงความห่วงใยให้ปรากฏชัดยิ่งขึ้น คือต้องคอยระแวดระวังเพื่อมิให้เกิดความเสียหายในทางใดๆแก่บุตรของตน เพราะเป็นหัวเลี้ยวสำคัญแห่งชีวิตของบุตร ต่อเมื่อใดบุตรมีครอบครัว และมีครอบครัวเหย้าเรือนเป็นหลักฐานแล้ว มารดาบิดาจึงจะถึงอุเบกขา คือความวางเฉย ด้วยดีใจว่าบุตรของเรามีหลักฐานพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้ว มารดาบิดาย่อมประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมครบสี่อย่างตามกาลด้วยประการฉนี้ ข้อว่ามารดาบิดาเป็นบุรพาจารย์อาจารย์คนแรกของบุตรนั้น มีอธิบายว่า ท่านทั้งสองย่อมเป็นผู้ให้ความรู้เบื้องต้นก่อนอาจารย์อื่นๆคือท่านสอนให้รู้จักกินรู้จักดื่มรู้จักนั่งนอน สอนให้รู้จักพูดจาให้เรียกคนนั้นว่าพ่อคนนี้ว่าพี่ หรือลุงป้าน้าอาเป็นต้นตามสมควรแก่ฐานะของบุคคลผู้เป็นญาติ ต่อจากนั้นจึงจะถึงวาระของอาจารย์อื่นๆจะให้ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาการ ซึ่งจะเป็นเครื่องสร้างชีวิตให้งอกงามไพศาลสมแก่ฐานะ บิดามารดาหรือยิ่งกว่า ข้อว่ามารดาบิดาเป็นอาหุเนยยะบุคคลของบุตรนั้น มีอธิบายว่า คำว่าอาหุเนยยะ ย่อมเป็นชื่อของพระอรหันต์ขีณาสพ การที่ท่านได้มงคลนามเช่นนั้นก็เพราะท่านมีคุณูปการะแก่สัตวโลกเป็นอเนกประการ กล่าวคือเป็นเจดีย์เครื่องรับสักการะของหมู่มนุษย์และเทวดา ทั้งสามารถจะบันดาลให้สักการะเหล่านั้นมีผลมากขึ้นด้วยคุณของตน อันหนึ่งท่านเหล่านั้นเป็นผู้เว้นแล้วจากอาฆาตพยาบาทวิหิงสา แม้หากพาลชนในโลกจะทำการเบียดเบียนโดยประการใดๆ ท่านก็หาได้คำนึงถึงโทษของเขาไม่ ซ้ำยังกลับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาด้วยเมตตามุ่งประโยชน์สุขและความเกื้อกูลแก่เขาฉันใด มารดาบิดาก็ฉันนั้น ท่านย่อมเป็นหลักศิลาของครอบครัว จึงควรเป็นภาชนะเครื่องรองรับสักการะบูชา ซึ่งบุตรที่ดีจะพึงนำมามอบให้ อันหนึ่งมารดาบิดาย่อมเป็นผู้มีใจสุภาพอ่อนโยนต่อบุตรทุกกาลสมัย แม้บุตรจะมีความผิดในท่านร้ายแรงเพียงใด ท่านก็ยินดีให้อภัยไม่ถือโกรธ แม้ถึงหากบางคราวท่านจะดูด่าว่ากล่าวบุตรรุนแรงไปบ้าง แต่นั่นเป็นอาการที่ท่านแสดงออกด้วยความหวังดีต่อบุตรแท้ๆส่วนลึกแห่งหัวใจของท่าน ย่อมเต็มไปด้วยความรักความเอ็นดูในบุตรอย่างสมบูรณ์ นี้เป็นการพรรณนาคุณของมารดาบิดาอย่างย่อๆพอที่จะสรุปความได้ว่า มารดาบิดาเป็นผู้ทำการอนุเคราะห์บุตรธิดาอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดสาย ตั้งแต่สมัยที่บุตรยังอยู่ในครรภ์จวบจนถึงสมัยที่ท่านหมดความสามารถเพราะอำนาจมฤตยู เมื่อเป็นเช่นนี้ พระคุณของท่านจึงใหญ่หลวงยิ่งนัก ยากที่บุตรจักทดแทนให้คุ้มได้ ถึงกระนั้นก็ดี ย่อมเป็นหน้าที่ของบุตรที่จะสนองคุณท่าน เพื่อเป็นค่าน้ำนม ข้าวป้อน และความเหนื่อยยากทั้งมวลที่ท่านสู้เสียสละให้ จึงจะได้นามว่าบุตรที่ดี ส่วนผู้ทอดทิ้งมารดาบิดานั้นนับเป็นอวชาติบุตรแท้ เขามีสภาพที่น่าเกลียดมากที่สุด ได้รับแต่ความติเตียนและความเสื่อมเสียโดยส่วนเดียว ด้วยเหตุนี้แล บัณฑิตทุกสมัยจึงสั่งสอนและส่งเสริมให้บุตรรู้จักคุณมารดาบิดา แล้วบำรุงเลี้ยงให้ท่านมีความสุขจนสุดสามารถ แม้สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวเรา ก็ได้ทรงสั่งสอนสนับสนุนกิจนี้ ดังที่ได้ตรัสไว้ในสิงคาโรวาทสูตร โดยใจความว่า บุตรธิดาพึงเลี้ยงมารดาบิดาของตนของตนด้วยสถานห้า คือหนึ่งท่านเลี้ยงมาแล้ว พึงเลี้ยงตอบแทนท่านไม่ทอดทิ้ง แม้ถึงหากจะเหน็ดเหนื่อยเพราะการนี้ก็ตามที สอง พึงเอาเป็นธุระในการทำกิจของท่านโดยไม่เมินเฉย สาม พึงสืบต่อดำรงวงตระกูลให้เจริญมั่นคงไม่ล่มจม สี่ พึงปฏิบัติตนให้สมควรแก่ภาวะที่จะเป็นผู้ปกครองทรัพย์มรดก ไม่ผลาญสมบัติเก่า พยายามสร้างสมบัติใหม่ให้ทวีขึ้น รักษาตระกูลไว้มิให้มัวหมองด้วยราคี ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว พึงทำทักษิณาทานอุทิศถึง เมื่อบุตรได้ทำกิจทั้งห้านี้สมบูรณ์แล้ว ย่อมจัดเป็นบุตรชั้นเลิศ ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตร เพราะกะและการกระทำเช่นนี้แหละ ท่านเรียกว่ามาตาปิตุอุปัฏฐาน การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ซึ่งท่านจัดเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุให้บุตรผู้ทำการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาสมบูรณ์แล้ว ได้นามว่าเป็นกตัญญูกตเวที ผู้รู้จักคุณท่านแล้วและตอบแทน ซึ่งนักปราชญ์สรรเสริญว่าคุณธรรมเช่นนั้นเป็นเครื่องหมายบอกความเป็นคนดี ดังบาลีว่านิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นผู้กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นผู้ดี และผู้เช่นนี้ย่อมเป็นที่พึงปรารถนาแห่งคนทั้งหลาย สมดังคำชมเชยคนดีโดยทั่วไปว่า แม้มนุษย์และเทวดาก็ชม พรหมก็สรรเสริญ ดังนี้ เพราะเหตุนั้นแล การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา จึงเป็นมงคลประการต้นด้วยประการฉะนี้ มงคลที่สองซึ่งว่าการสงเคราะห์บุตรและภรรยานั้น พึงทราบอธิบายตามลำดับดังนี้ อันประเพณีของโลกย่อมมีการเปลี่ยนภาวะในความเป็นอยู่ของบุคคล กล่าวคือเป็นบุตรของพ่อแม่ในสมัยที่ยังอยู่ในวัยซึ่งสมควรเป็นบุตร และกลับเป็นพ่อแม่ของลูกของตนต่อไปอีกในสมัยที่ควรเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะความสืบสัมพันธ์ติดต่อกันอย่างนี้ โลกจึงยังคงเป็นโลกอยู่ได้ไม่ว่างจากมนุษย์ และก็เป็นประเพณีของโลกอีกอย่างอีกเช่นเดียวกัน ที่มนุษย์มีภาวะอย่างไร ก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อภาวะของตนเปลี่ยนมาเป็นมารดาบิดาของบุตรก็เป็นการจำเป็นแท้ที่จะต้องอนุเคราะห์เขาตามสมควร เพราะบุตรย่อมเป็นผู้แทนของมารดาบิดาในอันที่จำรำลงและเชิดชูวงศ์ตระกูล ถ้าบุตรได้รับอบรมฝึกฝนดีก็จะเป็นศรีสง่าแก่สกุลวงศ์ ถ้าตรงกันข้ามก็จะเป็นลูกผานตระกูล เพราะฉะนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกบุตรว่าเป็นกองไฟสำหรับมารดาบิดา โดยอธิบายว่าไฟตามปกติย่อมมีทั้งคุณและโทษ แล้วแต่มนุษย์จะน้อมนำไปใช้ในทางใด ถ้าใช้ทำประโยชน์เช่นปรุงอาหารหรือเพื่ออาศัยแสงสว่างเป็นต้น ก็เป็นคุณอนันต์ ถ้าใช้ผิดเช่นใช้เผาบ้านเผาเมืองเป็นต้นก็จะเป็นโทษมหันต์ สามารถทำลายอาคารสถานนั้นๆให้พินาศย่อยยับก่อทุกข์พิบัติแก่ประชาชนมากหลาย แม้ตัวเองก็จะได้รับโทษตามกฎหมายบ้านเมือง อุปมานิฉันใดอุปไมยคือบุตรก็ฉันนั้น ด้วยเหตุนี้จึงมีบาลีแสดงความจริงว่าปุตเตหินันดติปุตติมา ผู้มีบุตรย่อมเพลิดเพลินเพราะบุตร ซึ่งแสดงให้เห็นว่า บุตรที่ดีย่อมเชิดจะเชิดชูสกุลให้สูงส่งด้วยเกียรติยศเกียรติคุณ ทำให้มารดาบิดานอนตาหลับไม่ต้องเป็นห่วงในความเป็นความตายของตระกูล ซึ่งทำให้ท่านเพลินได้แท้ แต่ถ้าตรงกันข้ามก็จะเข้าหลักภาษิตซึ่งกล่าวแย้งคำต้นว่า ปุตเตหิโสจติปุตติมา ผู้มีบุตรย่อมจะเศร้าใจพระบุตรดังนี้ เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงหวังที่จะให้มารดาบิดา ได้รับผลอันน่าพึงใจจากความมีบุตรจึงทรงวางหลักการที่มารดาบิดาจะพึงสงเคราะห์บุตรไว้ห้าสถาน โดยใจความก็คือ ห้ามจากโทษอันลามกหนึ่ง ให้ตั้งอยู่ในความดีหนึ่ง ให้ศึกษาศิลปวิทยาที่เหมาะแก่สมัยและภูมิประเทศหนึ่ง จัดหาคู่ครองที่สมควรให้อยู่ครองกันหนึ่ง มอบทรัพย์ให้ในสมัยเช่นสมัยมีเหย้ามีเรือนเป็นต้นหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรด้วยวิธีดังกล่าวนี้แลท่านเรียกว่าปุตตสังคหะ ทารสังคหะการสังเคราะห์ภรรยาก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญ และจำเป็นสำหรับสามี เพราะตามคดีโลกธรรมชาติย่อมบังคับให้หญิงกับชายจำต้องสมสู่อยู่ครองกันเพื่อก่อร่างสร้างตระกูลให้งอกงามไพศาล เป็นการสืบสันตติของโลกมิให้ขาดตอนลง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นการจำเป็นที่ทั้งสองฝ่าย จะต้องเอาใจใส่ประพฤติประโยชน์ต่อกันและกัน เพื่อความสุขความเจริญในครอบครัว เพราะความสุขแห่งชีวิตในความเป็นคฤหัสถ์นั้น ย่อมมีจำกัดอยู่ในบริเวณบ้านเท่านั้น ความสุขภายนอกบ้านย่อมประกอบไปด้วยความลวง ซึ่งมักจะก่อเวรภัยแก่ผู้ติดในสุขเช่นนั้น แต่ภายในบริเวณบ้านของบางคนย่อมลุกโชนอยู่ด้วยเปลวเพลิง แต่นั่นจะเป็นความผิดของธรรมชาติก็หาไม่ อันที่แท้ย่อมเป็นเพราะสามีภรรยาทำเมินเฉยหรือมึนตึงต่อกันต่างหาก ถ้าทั้งสองฝ่ายจะเอาใจใส่ต่อกันอย่างนกซึ่งเป็นสัตว์รักคู่ครองของตน ไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกัน ช่วยกันหาเลี้ยงตัวและลูกน้อยน้อยดังนี้แล้ว นั่นแหละจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญ เท่าที่โลกียชนจะหาได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหวังจะให้มวลคฤหัสถชนได้รับผลคือความสุขเช่นนั้น จึงวางหลักการที่สามีจะพึงสงเคราะห์ภรรยาของตนไว้ห้าอย่าง คือด้วยการยกย่องนับถือให้เกียรติยศหนึ่ง ด้วยการไม่ดูหมิ่นดูแคลนหนึ่ง ด้วยการซื่อสัตย์ไม่ประพฤตินอกใจภรรยาหนึ่ง ด้วยการมอบให้เป็นใหญ่ในควบการควบคุมงานทางบ้านหนึ่ง และด้วยการให้เครื่องประดับตามสมัยนิยมแก่ฐานะของตนหนึ่ง เมื่อภรรยาได้รับสงเคราะห์เช่นนี้แล้ว ก็พึงประพฤติตอบแทนด้วยอาการห้า คือด้วยการจัดงานทางบ้านเรียบร้อยดีหนึ่ง ด้วยการสงเคราะห์ญาติพี่น้องฝ่ายสามีดีหนึ่ง ไม่ประพฤตินอกใจสามีหนึ่ง รักษาทรัพย์ที่สามีหามาแล้วหนึ่ง เป็นคนไม่เกียจคร้านต่อกิจการทั้งปวงหนึ่ง เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้แล้ว ท่านเรียกว่าผู้กระทำทาระสงเคราะห์ ปุตตทารสังคหะการสงเคราะห์บุตรและภรรยาจัดเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุให้เกิดความสงบสุขหรือความเย็นใจในครอบครัว ทั้งเป็นเหตุให้สกุลวงศ์ของตนวัฒนาถาวร สืบสาน สืบสายกันไปได้ตลอดกาลนานแม้ตนเองจะต้องแก่ต้องตายไปตามธรรมดาของสังขาร แต่ตระกูลของตนย่อมจะยังคงงอกงามด้วยบุตรหลานเป็นศรีสง่าอยู่ได้ตลอดไปด้วยประการฉนี้ มงคลที่สาม ซึ่งว่าการงานทั้งหลายที่ไม่อากูลข้างค้างนั้น มีอรรถาธิบายว่าการที่บุคคลจะทำการครอบครองเรือนให้เป็นสุขสวัสดีดังที่กล่าวมาแล้วนั้นได้ ย่อมอาศัยความเป็นผู้ฉลาดทำการงาน ยึดอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นหลักฐาน ไม่ทำตนเป็นกาฝากซึ่งจะถ่วงความเจริญของสังคม ก็แต่ว่าการงานของโลกย่อมมีมากมายหลายประเภท ยิ่งโลกเจริญขึ้นมากเพียงใด การงานก็ยิ่งขยายมากขึ้นเพียงนั้น จึงจำเป็นที่ผู้หวังความเจริญทั้งหลาย จะพึงใช้ปัญญาใคร่ควร เลือกสรรการงานที่ไม่มีโทษ ซึ่งได้นามว่าเป็นอนวัชกิจ และตนสามารถจะทำให้สำลิดผลได้ ความจริงผู้ที่เกิดมาแล้วจำต้องมีตำแหน่งหน้าที่ในกิจการงานจึงจะชอบ อันการที่จะแสวงหาความสุขในโลกด้วยการเกียจคร้านมักง่ายนั้น เป็นอันไม่มีหวังที่จะได้รับ และตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นจะสูงหรือต่ำย่อมไม่เป็นประมาณ ข้อสำคัญอยู่ที่การทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ดีในหน้าที่ของตน เช่นเป็นชาวนาก็ต้องเป็นชาวนาที่ดี มีความขยันหมั่นเพียรรู้จักกาลเวลา หรือสภาพของดินฟ้าอากาศเพื่อจะทำนาในที่รุ่มหรือที่ดอนให้เหมาะแก่สมัย เอาใจใส่ระมัดระวังข้าวในนาจนถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ต้องรีบจัดรีบทำ ถ้าเป็นข้าราชการก็ปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนให้สำเร็จลุล่วงไปโดยเรียบร้อย เป็นคนซื่อตรงต่อหน้าที่ ไม่ทำการทุจริตคิดฉ้อราษฎร์บังหลวง เป็นผู้นำที่ดีที่สุดของราษฎรเป็นต้น ถ้าเป็นพ่อค้า ก็เป็นพ่อค้าที่ดีมีนโยบายในอันที่จะโน้ม โน้มน้อมและผูกใจลูกค้าให้นิยมยินดีในสินค้าของตน ตลอดจนถึงเป็นผู้รู้จักกาลเทศะ แล้วและปฏิบัติงานของตนอนุวัตตามความต้องการของมหาชน และให้เหมาะสมแก่เหตุการณ์ของโลกดังนี้เป็นต้น แม้ในตำแหน่งหน้าที่หรืออาชีพนอกจากนี้ก็พึงทราบโดยในนี้ ก็การปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมิให้คั่งค้างเป็นต้นนั้นแล ท่านเรียกว่าเป็นความไม่อากูลแห่งการงานซึ่งจัดเป็นอุดมมงคลในที่นี้ แต่ก็แต่ว่าการงานบางอย่างของบุคคลบางคนและในการบางครั้งย่อมคั่งค้างทับถมกันมาก ทั้งนี้ย่อมมีได้เพราะการผัดเพี้ยนเวลา โดยยกเหตุเล็กน้อยซึ่งไม่น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการงานขึ้นเป็นเลส ดังที่พระบรมโลกเชษฐ์ตรัสไว้ในอัฏฐกนิบาตอังคุตตรนิกาย โดยทรงแสดงว่าเป็นกุสีตวัตถุเรื่องของคนเกียจคร้านโดยใจความว่า หนึ่งธรรมดาคนเกียจคร้านพอจะเริ่มต้นทำการงานก็มักอ้างว่าควรพักผ่อนเอาแรงสักเล็กน้อยก่อนแล้วก็นอน สองถ้าทำการงานอะไรสักชิ้นหนึ่งเสร็จลงก็มักอ้างว่าเราเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องตากตำทำการงานมาแล้ว ควรพักผ่อนเอาแรงบ้างแล้วก็นอน สามถ้าจะออกเดินทางมักอ้างว่าร่างกายจากเหน็ดเหนื่อยควรพักผ่อนเอาแรงก่อน แล้วก็นอน สี่ขั้นเดินทางถึงที่สุดแล้วมักอ้างว่าร่างกายของเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามามากแล้ว สมควรจะพักผ่อนแล้วก็นอน ห้าถ้ากินได้น้อยก็มักอ้างว่าร่างกายอ่อนเพลียเพราะขาดอาหารทำงานไม่ไหว ควรพักผ่อนเอาแรงก่อนแล้วก็นอน หกถ้ากินได้มากก็มักอ้างว่ากินมากเกินไปทำให้ง่วงซึมทำงานไม่สะดวก ควรพักผ่อนแล้วก็นอน เจ็ดเมื่อมีไข้เพียงปวดหัวตัวร้อนมักอ้างว่าเราไม่สบายควรพักผ่อนแล้วก็นอน แปดบางครั้งครั้นฟื้นจากไข้แล้วมักอ้างว่าเพิ่งหายป่วยยังไม่แข็งแรงทำงานไม่ไหวควรพักผ่อนไปก่อน แล้วก็นอนดังนี้ เลขทั้งแปดประการนี้แลเป็นลักษณะของคนเกียจคร้าน และเป็นมูลเหตุให้การงานคั่งค้างไม่ลุล่วงไปด้วยดี แต่ถ้าบุคคลเว้นจากการผัดเพี้ยนกาลเวลามุ่งแต่จะปฏิบัติงานที่บังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้เสร็จสิ้นไป โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือความวิปริตแห่งดินฟ้าอากาศแล้ว การงานทุกอย่างย่อมจะสำเร็จลุล่วงไปได้โดยเรียบร้อยทั้งเจ้าของแห่งการงานก็จะได้รับความสุขใจเป็นผล ดังพระพุทธนิพนธ์ภาษิตว่า โยจะสีตัญจะอุณหันจะตินาพิโยนะมันจติ กรังปุริสกิจจานิโยสุขาณวิหายติ นรชนใดย่อมไม่สำคัญหนาวและร้อนยิ่งไปกว่าวะไปกว่าหญ้า มุ่งหน้าทำหน้าที่ของลูกผู้ชายอยู่นรชนนั้นย่อมไม่คลาดจากความสุขดังนี้ ความที่การงานไม่ขังค้างเป็นต้นท่านจัดว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุให้เจ้าของการงานนั้นๆได้ประสบอิตผลทั้งในโลกนี้และโลกหน้า กล่าวโดยเฉพาะสำหรับโลกนี้ ผู้ที่จะบรรลุฐานะอันดีเป็นที่นิยมนับถือของประชาชนทั่วๆไปนั้น ก็เพราะเป็นผู้มีมานะพยายามประกอบการงานตามสมควรแก่เป็นเหตุ เป็นปฏิกูลปการีไม่ปล่อยให้การงานต้องขังค้างดังในอรรถกถาอ้างจูลกะเศรษฐีมาสาธก ก็เพราะท่านเศรษฐีนั้นเป็นผู้ฉลาดประกอบการงานด้วยดีเป็นปฏิรูปการี และเป็นการัญญูสามารถนำตนจากขั้นต่ำที่สุดขึ้นสู่ขั้นสูงสุดในชีวิตของตน เพราะฉะนั้นความที่การงานทั้งหลายไม่อากูลข้างค้างจึงจัดเป็นมงคลประการหนึ่ง ด้วยประการฉนี้ ในจุตตคาถานี้ประกอบด้วยมงคลสามประการคือบำการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา มารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรและภรรยาหนึ่ง การงานทั้งหลายที่ไม่อากูลข้างค้างหนึ่ง ซึ่งมีในดังแสดงมาด้วยประการฉนี้